สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดู ใส่จีซอนนะคะ วันนี้ฝนตกเนาะ โมห้อยเลย นะ ใส่ มิกะอยากเห็น <laughs>
ไม่ก้อยนี่
นายโมระเต้เนาะ
ก็เพลงเลยมือ
กมอร ไปลุกขึ้นมา
โตเจ็ดตะกร้อ เปียเตาบานไว้
เจ็บโกร
เตรียมเต้าเต้เนาะ
มิกะใส่บูทแล้วนะคะ <laughs> ไป เออ กิโน่ดูมันติดไปเร็ววิ่งเร็ว
เด็กเดินรุ่น
<laughs> เขาดูเขาไปใส่บูท ติดมิกะมากเลย วิ่งไปนู่น เดินดีๆนะ มิกะอยากไป ส่อง จีซอนนะไม่รู้ว่ามีไหม ดูเขาใส่บูทของพ่อ เล็กเลย บูทเล็ก
แช่ เรื่องจะเลิกจะได้พลีห้องนี่
ด้วย
ลูกก็เกลียว
วัดโต ลูกวัดโต ลูกวัดโต
พระสวดมุ่งดิ นี่เป็นสระ มา ดูมิกะนะคะมิกะบอกว่าเจอกบแล้ว
เนาะกินไหม
<laughs> เจอคางคก นู่นจะจับแกบคางคกบอกว่าบอกว่าเธอเธอมาดูเจอกบใหญ่ กบแน่ ตีปากตัวเองเลยนะ เจอเจอคางคกเอซาเสือแต่มา ได้แค่นี้นะคะ กบ
ตัวน้อย
จีโซนไม่ได้
วันนี้
ได้นิดเดียว
วันนี้วันเลียด
เดินตีห้วยรถ
<laughs> นี่
มันกัดมัน
ว้าวกบกบกบ
ไปจะนั่งสำรองหมู
มันกัด
พี่บรุเก็บบ้านพี่โอ้ยบรุเก็บนี่
ทมเตอหนู หมดรวมเป็นเต้นบ้านก็เป็นนะโตเสรเนาะเนาะ
โอ้
อันนี้ได้อันนี้หาแค่นิดเดียวเองนะคะแต่ถ้า ไปไปแบบ เดินกลางนาลึกๆอะเจอ
ยมอต้อยตาเนอะ
กิโน่ไปอาบน้ำไปแล้วดึกแล้วไป ติดมิกะมากเลย บอกว่าไปใส่บูทไปไปหาจีซอนด้วย ดูไปเอาหม้อ มือกี่เปียบูท
แก้วแก้วโก
ติดมากเลย
แม่เอ้ย
โกนสวา ลูกลิง
พอเกิดโมเท
ลูกลิง หื
โมกิสุเท
ลูกลิงเออ
สุเทวตุยลา